สวัสดีค่ะนะสวัสดีเดือนแห่งความรักนะคะก็เดือนนี้เป็นเดือนกุมภาเนาะก็ความรักนะคะก็อาจจะมีให้กับแม่ ให้กับยายอันนี้คือเกี่ยวกับ สตรีเพศนะแล้วก็เกี่ยวกับ ภรรยานะก็แล้วแต่ก็คือจะเป็นโปรโมชั่นวันนี้ก็คือมาบอกข่าวดีสำหรับคนที่มีสุขภาพภายในที่ผ่านอาจจะผ่านการคลอดบุตรนะผ่านการตั้งครรภ์ผ่านการมีเพศสัมพันธ์หรือมีสุขภาพภายในที่ไม่ดีวันนี้ชดำก็จะมี คอร์สนะเกี่ยวกับดูแลในเรื่องของช่องคลอดอุ้งเชิงกรานสภาวะกระบังลมหย่อนนะมีปัญหามดลูกต่ำปัสสาวะเล็ดมีลมออกช่องคลอดอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะความไม่กระชับนะที่หน้าท้องของเราก้นย้อยหย่อนโคนขาเบียดทั้งหมดทั้งมวลนะคะมันเป็นสภาวะที่สตรีนะวัยที่ผ่านการตั้งครรภ์ผ่านการมีเพศสัมพันธ์จะเจอสภาวะนี้เพราะงั้นแล้ววันนี้เราจะมาขมิบแบบมืออาชีพนะคือเราไม่ต้องมาฝึกขมิบกันนะเป็นเครื่องที่ช่วยคุณขมิบได้แบบมืออาชีพเลยนะ ราคาเต็มนะคะ สามหมื่นห้าพัน บาทวันนี้ ช่วงเดือนแห่งความรักนะคะวันนี้อาจจะรัก คุณเมียรักคุณภรรยารักคุณแม่รักคุณยายนะแล้วรู้สึกว่าท่านมีปัญหาตรงนี้อาการฉ่ำรั่วอะไรต่างๆเหล่านี้เราก็อาจจะ สั่งคอร์สนี้ไปให้คนที่เรารักนะที่เป็นสตรีเพศในครอบครัวของเราได้ใช้กันนะก็ ด้วยความปรารถนาดีนะไม่ว่าวันนี้คุณจะอยู่ใน สูงวัยนะห้าสิบกว่าหกสิบกว่าเพราะแจมเองก็จะเข้าห้าสิบก็สูงวัยเหมือนกันนะก็ตั้งต้นนะสุขภาพที่ดีให้กับคุณคุณนะคนที่คุณรักนะ วันนี้เมื่อตั้งต้นสุขภาพดีแล้วแล้วแต่คุณจะไปทำอะไรนะก็คือว่าถ้าเป็นสูงวัยนะ ใกล้ห้าสิบหรือห้าสิบหรือหกสิบเนี่ยก็เป็นร่มโพล่มใสให้กับลูกหลานใช่ไหมแล้วก็ ก็จะช่วยทำให้เราเป็นขวัญกำลังใจให้กับลูกหลานแล้วก็เป็นช่วยให้เรามีร่างกายที่แข็งแรงเพื่อเราจะได้ปฏิบัตินะปฏิบัติต่อเนื่องนะ เพื่อจะต้องต้องจำเป็นต้องปฏิบัติอยู่แล้วเนาะเจริญสติก็ต้องใช้สุขภาพที่ดีถ้าเกิดว่าเราไม่การมีร่างกายที่ดีมันก็อาจจะทำให้เราเจริญสติได้ไม่ดีก็คือ อาจจะใช้อาการป่วยเจ็บป่วยของแต่ละบุคคลมาในการเจริญสติก็ได้แล้วแต่นะอันนี้แล้วแต่แล้วก็ นั่งสมาธิเดินจงกรมนะฮะ สวดมนต์ต่างๆเหล่านี้มันก็ต้องใช้ร่างกายที่แข็งแรงเหมือนกันนะเพราะงั้นแล้ววันนี้ในคลิปนี้นะก็มาเอามาเป็นกำลังใจให้กับแม่แม่ย่าย่า นะคุณเมียคุณภรรยานะที่ว่ามีร่างกายที่มีปัญหาในเรื่องของอุ้งเชิงกรานก็ลองมาเข้าคอร์สกับเราดูนะเป็นการขมิบแบบมืออาชีพนะคะรู้สึกได้นะตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณเข้าคอร์สนะคะก็จี้จ้าทักทายมาจากราคา สามหมื่นห้าพัน เนาะเมื่อกี้บอกแล้วยังก็คือเหลือที่ อันนี้คือราคาแบบว่าต่ำสุดสุดต่ำนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะก็ทักทายมาเห็นคลิปนี้ก็คือว่าส่งฟรีนะส่งฟรีแล้วก็จะแถมเป็นน้ำมันนวดบำรุงตัวให้ด้วยนะ มีน้ำมันเป็นหินอเมทิสให้ด้วยราคาสามร้อยห้าสิบ บาททักทายมานะคะก็หวังว่าทุกคนนะคะจะได้ ได้รับของขวัญนะที่ดีที่สุดสำหรับเดือนแห่งความรักนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามก็ถ้ารู้สึกว่าชอบนะ ปรารถนาจะเข้าคอร์สนะก็คุยนะกับแอดมินได้เลยเดี๋ยวจะมาวางลิงก์เนาะแล้วก็หรือพิมพ์ว่าสนใจก็ได้นะคะเดี๋ยวจะ มีแอดมินเข้าไปพูดคุยนะคะจี้จ้าทักทายได้เลยสำหรับแตมเองเนี่ยก็เป็นวัยเข้าห้าสิบเนาะก็คือปัญหาตรงนี้ไม่มีเลยโดยเฉพาะวันนี้แตมเป็นรอบเดือนด้วยซึ่งดีมากเดี๋ยวจะไปเล่าอีกคลิปแล้วกันนะว่าผู้หญิงสูงวัยเป็นรอบเดือนแล้วมันดีงามแบบไหนนะคะโอเคขอบคุณขอบคุณค่ะ